ขอบคุณที่ได้ใช้เวลาในปัจจุบันมาทำสมาธิด้วยกันนะครับทำสมาธิก่อนนอนทำให้เราหลับสบายหลับสนิทขอบคุณเพียงความสงบเพราะความสงบคือความสุขที่แท้จริงวิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ ก็คือให้ตั้งใจทํางานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทํางานนั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทํางานเนี่ยงานทางโลกก็จะดีงานทางธรรมก็จะได้ด้วยงานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไปปรุงแต่งเรื่องอื่นนอกจากการทํางานนั่นคือจิตกําลังไปสร้างภพคือกําลังฟุ้งซ่านออกไปก็ให้ยมรับความเพลินดึงจิตกลับมาที่งาน ใจก็จะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงานสมาธิแปลว,ว่าความตั้งใจมั่นจิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทำงานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการละลึกได้กลับมาสติการระลึกได้กลับมาเนี่ยจะมีได้อย่างไรก็ต้องมาฝึกการรู้ลมหายใจเข้าออกมาฝึกสมาธิฝึกกายยคตาสติการตั้งจิตอยู่กับกายถึงต้องมีการทำสมาธิ นั่งรู้ระม่ยใ,ใจเขาออกเพื่ออะไรเพื่อฝึกความตั้งมั่นของจิตจิตยมจะทําอะไรก็ตามเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเรื่องยมจะเล่นกีฬาก็ต้องใช้สมาธิจะตีกอล์ฟก็ต้องนิ่งจิตต้องนิ่งจะนิ่งยังไงในเมื่อจิตมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้ายมไม่ได้ฝึกนั้นการทํางานของมนุษย์จึงมีข้อผิดพลาดเพราะใจมันไม่อยู่กับปัจจุบันถ้าโยมเดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยใจไปไหนเราก็ไม่รู้ เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ตลอดเวลาเลยนั้นพระศาสดาจึงให้คนเราเนี่ยฝึกสมาธิคือความตั้งใจมั่นท่านี้ในเมื่อเรายังไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธินานมากนักหรือว่ามีเวลาอยู่นั่งสมาธิที่บ้านสักสิบสิบห้านาทีเอ๊อยากจะทําสมาธิระหว่างการทํางานทํอยังไงครจ้าบอกให้ใช้สติอธิษฐานการงานตั้งใจทํางานแค่นั้นเองขณะที่โยมทํางานไปเนี่ยใจเคลื่อนไปละไปเห็น เพื่อนนั่งจับกลุ่มสนทนากันความอยากเกิดขึ้นแล้วอยากจะไปสนทนาเขาด้วยดึงจิตกลับมาเห็นอีกวงหนึ่งตั้งกลุ่มนั่งกินกาแฟกันอ่ะจะไปแล้วไม่เอาดึงจิตกลับมาทํางานของเราต่อเนี่ยแค่ตั้งใจทํางานเนี่ยอยูงานเสร็จแล้วก็ละเอียดละออด้วยบางทีเราไม่ค่อยสังเกตว่าแม้ขณะที่เราล่าหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ยใจมันไปคิดอะไรกันไม่รู้เยอะแยะไปหมด ถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยหนังสือหน้าเดียวโยมก็ล่างไม่จบแต่ถ้าจิตโยมเนี่ยตั้งมั่นเนี่ยแป๊บเดียวล่างเพราะแ๊บเสร็จจบละเอียดละออด้วยเพราะใจตั้งมัน่นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สําคัญมากในงานทุกเรื่องนั้นงานทุกเรื่องใช้สมาธิอยู่แล้วเพียงแต่ใครจะมีสมาธิดีไม่ดีเท่านั้นสมาธิเกิดจากสติการละลึกได้สติคือการละลึกได้จิตที่กําลังเพลินกับอารมณ์ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย รละลึกได้กลับมาที่กายนี่เรียกว่าสติเมื่อสติละลึกได้กลับมาจะเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับกายและถ้าโยงสามารถทำความรู้ตัวอยู่กับกายให้ต่อเนื่องยาวนานได้เรียกว่ามีสมาธิคือใจตั้งมั่นอยู่กับที่ที่เดียวได้นานๆเรียกสมาธินั้นสติระลึกได้กลับมามีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้ และทําความรู้ตัวให้ต่อเนื่องยาวนานอยู่ตรงนี้เรียกสมาธิเข้าใจมานั่นก็ตรงนี้คือลักษณะของสติอธิษฐานการงานกวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านล้างจานอยู่รู้ว่าล้างจานเดินรู้ว่าเดินทํากิจการงานใดๆก็รู้กิจการงานนั้นๆไม่ใช่ล้างจานอยู่ใจไปคิดเรื่องอะไรจานหล่นแตกได้นะอย่างการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตเกยวเับส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยพนักงานจะเผลอเคยชินทำ่ะขณะที่ไปกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ใจไปคิดอะไรมันก์กดผิดอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเป็นอันตรายถึงชีวิตตัวเองก็มีไฟดับไปค่อนประเทศก็มีนะอ่าก็วุ่นวายไปกันหมดเลยเพราะใจไม่อยู่กันเลยกับตัวนั้นสติให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากบางทีเรามองข้าม ฝึกคนยังไม่ต้องฝึกอะไรมากฝึกให้เขาทําสมาธิฝึกสติการระลึกได้นั่งเงียบเงียบสักห้านาทีสิบนาทีโอ้โหนี่ได้ประโยชน์มหาศาลพระศาสดายังบอกว่าแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจช่วยการเพ่งรับนิ้วมือรองค์ก็สรรเสริญและชมแล้วว่าจิตโยมเนี่ยคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลาองค์จึงบอกว่าถ้าพิสูจเนี่ยจเจริญอาณาปานสติแม้ช่วการเพ่งรับนิ้วมือ แค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินทบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอาณาปานาสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีนั้นถ้าเรายิ่งทำมากจิตจะยิ่งตั้งมั่นมากจิตยิ่งตั้งมั่นมากเนี่ยจะเป็นจิตที่มีกำลังด้วยพระศาสดาจะเปรียบเหมือนน้ำที่ไหลลงจากภูเขาจะเป็นน้ำที่มีกำลังมาก ถ้ามันไม่ถูกไหลไปตามซอกซอยซ้ายขวานั้นในซอกซอยซ้ายขวาเนี่ยพระองค์เรียกนิวรณ์ห้ามันคือตัวอกุศลที่จะทําให้จิตเราเนี่ยไม่ตั้งมั่นนั้นนิวรณ์ห้าจึงเป็นอุปสรรคขวางกัน้นความเจริญของจิตทําให้จิตเนี่ยถอยปัญญาไม่เกิดปัญญานิวรณ์ห้าคืออะไรกรรมฉันทะความคิดไปในทางกามคือยินดีในรูปเสียงกินรสพยาบาท ควคิดในทางพยาบาิเปลี่ยนเบียนทีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนอุทธะจักกุจจักความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลนี่ห้าอาการจิตนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตเกิดปัญญาหรือจิตถอยกําลังนะเป็นเหตุให้จิตถอยกําลังนั้นด้วยความรู้ของพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตเก่งที่สุดในโลกเรื่องอาการของจิตมนุษย์รู้ทั่วโลกาพานั้น พระองค์ก็บัญญัติเรื่องต่างๆเอาไว้นั้นความรู้เนี่ยที่เรารับฟังมาในชีวิตเนี่ยถามว่าเป็นความรู้จากการบัญญัติของใครทุกคนก็บัญญัติกันขึ้นมาทั้งนั้นแต่บัญญัติของใครที่เป็นอักาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลาเราถึงกลับเข้ามาสู่พุทธวจนะว่าพุทธวจนะคือคําที่ออกจากปากพระศาสดานะัคือมาตรฐานที่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเป็นสัจจะความจริงตลอดกาลนั้นถึงปูพื้นฐานให้พวกเรารู้ว่าคำพระเจ้าจริงๆเนี่ยมาจากไหนมีที่มาที่ไปไม่ใช่ล,ยลอยๆมาจากอากาศหรือใครก็ไม่รู้พูดนั้นถอยหลักฐานไปจากพระไตรปิฎกในปัจจุบันของมหามกุมหาจุลาได้มาจากบาลีสามรัฐที่รอห้าธรรมลอห้ามาจากของลอหนึ่งลอ, 1, อเนื้อลอหนึ่งก็มาจากยุคทวาราวดี ธรรมเราดีเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชน,นั้นระดับเจ้าแผ่นดินมีการเก็บข้อมูลไม่หมดผู้นําประเทศที่มีสมาธิฐิก็เก็บข้อมูลภูปัญญาของโลกเอาไว,ว้ว่าคนที่มีภูมิปัญญามากที่สุดที่ยืนยันว่าเป็นสัพัญญูแล้วก็บัญญัติต่างๆบอกสอนทุกอย่างไม่หมดแล้วก็ท้าทายให้ตรวจสอบได้ว่าทุกอย่างที่ท่านพูดไว้เนี่ยตรวจได้เหมือนเราตรวจทฤษฎีไอน์สไตน์ใช่ไหมไอสไตน์คิดทฤษฎีไว้เต็มเลย นาวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเก็บทฤษฎีไอน์สไตน์มาทำไม่หมดเลยใช่ไหมนั้นแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่เชื่อว่าไอน์สไตน์มีความรู้มากแต่พอเรามีคนมาทดสอบทฤษฎีของเขาแล้วนำทฤษฎีเข้ามาสามารถนำออกมาเป็นผลได้ทุกคนก็รู้ว่าไอสไตน์เก่งแล้วก็เริ่มสนใจทฤษฎีของเขาก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็บัญญัติความจริงออกมามันอยู่ที่เราเนี่ย เข้าไปตรวจสอบหรือเปล่าฉันว่าความจริงที่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครในโลกพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องปฏิจจสุบรรษปฏิจจสุวารเนี่ยเป็นอาการของมนุษย์อาการจิตของมนุษย์จิตมนุษย์เนี่ยจะเดินมายัางไงซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจได้เหมือนโยมไปเดินไปเดินห้างทําไมอยากซื้อเสื้อ,อตัวนี้ไม่อยากซื้อเสื้อ,อตัวอื่นซึ่งเสื้อมีต้องหลายร้อยตัวแหมอยากได้ตัวนี้ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของความอยากได้เสื้อตัวนี้มีใครสามารถมองย้อนเข้าไปในจิตตัวเองว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดความอยากตรงนี้ขึ้นมาพระเจ้าบอกว่าความพอใจโยมต้องพอใจก่อนความอยากจะตามมาแล้วก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดพระเจ้าบอกต้องมีภาษะต้องมีตาไปเห็นเสือ้อต้องมีเสื้อมาให้ตาเห็นภาษาต้องเกิดก่อนความชอบจะตามมาแล้วตามมาด้วยความอยากซึ่งมนุษย์ทุกคนมีหมด จะเป็นชนชาติไหนก็ตามฝรั่งก็มีความอยากฝรั่งก็มีความพอใจและธรรมชาติจะไหลไปตามอาการนี้ซึ่งสามารถตรวจได้นั้นเมื่อเราเข้าไปตรวจธรรมะที่พระองค์บอกเนี่ยมันก็จะเห็นความถูกต้องและธรรม,มานี้สองพันกว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผ่านมาสองพันกว่าปีมนุษย์ก็ยังมีอาการจิตอย่างนี้ใครฉลาดในเรื่องอาการจิตของมนุษย์ย่อมจะเป็นคนที่เก่งที่สุดโฆษณาก็เก่งที่สุด เพราะยมจะรู้อาการจิตมนุษย์ว่ามนุษย์ต้องการอะไรยมอยากชักจูงคนให้ชอบตรงนี้ยมจะต้องให้เขาได้สัมผัสทางอะไรทางตาทางหูทางจมูกให้เกิดสัมผัสที่ดีมากที่สุดใครสามารถทําชิ้นงานให้เกิดสัมผัสได้ทุกอายตนคะครบได้เนี่ยให้เกิดจินตนาการทางใจขึ้นมาให้เกิดสัมผัสทางกายขึ้นมา อันเป็นสัมผัสที่น่าพอใจเป็นอัศสสาธาเป็นรสอร่อยของสัมผัสสินค้านั้นก็จะเป็นสุดยอดของสินค้าที่คนจะต้องชอบนั้นมันเป็นอาการจิตของมนุษย์ใครฉลาดในกระบวนการจิตของมนุษย์นะ่ยปุเจ้าบอกพระองค์เนี่ยฉลาดที่สุดและไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวรมเทวดาสัตว์อาการจิตจะเหมือนกันทั้งหมดถามว่าสัตว์มีความโลภโปรดลงไหมมีทะเลาะก,กันไหมมีกลัวตายไหมกลัว เหมือนกันจิตคนเราจิตเทวดาจิตปมจิตคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณลักษณะเหมือนกันหมดเลยกิเลสเหมือนกันมากน้อยต่างกันแค่นั้นอยู่ที่การฝึกฝนตนเองนั้นพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับบอกวิธีในการฝึกฝนสร้างศักยภาพความเป็นมนุษย์ให้สู่จุดสูงที่สุดสูงที่สุดก็คือไม่ต้องตายต่อไป นั้นคาสอนพระาศาสดาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การพ้นจากความตายว่าทํายังไงจะไม่ต้องตายต่อไประหว่างหนทางที่เดินเข้าสู่ความไม่ตายนั้นเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทางโลกอีกมากมายนั้นหนทางที่เข้าสู่ความไม่ตายคือรักษาศีลกายดีวาจาดีทําสมาธิให้จิตดีตั้งมัน่นมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงจิตของคนที่มาฝึกอย่างนี้ก็จะมีความสงบมีความตั้งมัน่นมีความเยือกเย็นมีความสุขุมรอบคอบ เห็นความเป็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงของโลกมุมมองจะกว้างจะละเอียดการคิดงานภายใต้จิตสงบกับภายใต้จิตฟุง้งซ่านคนละเรื่องกันเลยถ้ายมคิดเรื่องงานภายใต้จิตที่กําลังฟุง้งซ่านในยมคิดไม่ออกแล้วก็ความคิดไม่ไปในทางกุศลด้วยแต่ถ้าจิตสงบพื้นฐานมาจากความสงบแล้วยมน้อมไปพิจาเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะทะลุป,ปูพวงไปแล้วก็การแก้ไข ปัญหางานนั้นก็จะเป็นไปในทางกุศลน,นั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไปได้หลายแบบนะแก้ไขปัญหาแล้วเกิดการเบียดเบียนหรือแก้ไขปัญหาแล้วไม่เกิดการเบียดเบียนรูเจ้าบอกการแก้ปัญหาใดก็ตามอากุศลต้องเสือ่อมกุศลต้องเกิดไม่ใช่แก้ปัญหาไปแล้วอากุศเลเจริญกุศลเสือ่อมบอกว่าการแก้ปัญหานั้นไม่ดีนั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือหนึ่งอย่าเบียดเบียนตนเอง สองอย่าเบียดเบียนผู้อื่นสามเป็นประโยชน์ตนและสี่เป็นประโยชน์ผู้อื่นนั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้สี่เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหาและจะไม่มีใครสามารถตำหนิการแก้ปัญหาของโยมได้นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่งคุณและโทษมีอะไรบ้านทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้น ครณเจ้าบอกในโลกเนี่ยมันมีอาัศาธาคือรสอร่อยและมันมีอาธินวะคือโทษไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียวแต่มันต้องชั่งน้ําหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อยวิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหมวิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ําหนักกันงั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทาเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ ผลดีตรงนี้มากกว่าเอาตรงนี้ทําไปจะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทําแล้วมันมันลาบเลื่อนลาบเรียบไปหมดเราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้และทุกคนทั้งองคอ์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกันอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับมีประเด็น,นอื่นนะเชิง าการที่ฟังอาจารย์นั่นแชรว่าเรื่องของจิตอคติสตินะ,ะ่รัะมันเป็นเหมือนการปฏิบัติไปด้วยออวิธีการทระหว่างการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องออกจากงานทางโลกไปเลยอย่างเดียวหรือหอเปล่าออไม่จําเป็นเนื่องจากถ้าเราไม่รู้มัควิธีที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้เนี่ยก็จะคิดว่าจะต้องออกจากงานทางโลกเพราะเราคิดเกินไปไม่รอบรู้ในบทบัญญัติพระองค์พระสาสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยจเจริญทั้งสองทางได้ จเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเป็นขนาดแห่งบุรุษขนาดเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้จเจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยการสั่งสมสุตตะเจริญด้วยศีลเจริญด้วยจาค้าจเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้นั้นไม่ใช่ว่าจะต้องออกจากงานอย่างเดียวโสดาบันเนี่ยยังมีครอบครัวก็ได้สกาทาคามีบุคคลก็มีครอบครัวได้ละสังโยชน์แค่สามประการ นี่คือความรู้พวกนี้เราเราไม่มีเราไปนั่งจินตนาการเองว่าโู้อาลียบุคคลคงจะต้องสูงสุดเอื้อมมือสอยแต่ไม่เคยรู้ว่าคุณสมบัติของอาลัยบุคคลคืออะไรโสดาบันเนี่ยคุณสมบัติคือสินห้าบริบูรณ์ถามว่าสินห้ายมียมทํางานได้ไหมได้ทาไมจะทําไม่ได้ใช่ไหมแค่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาใช่ไหมทาได้อย่างที่สองเนี่ยไม่หวั่นไหวในพละรัตนาไตา มีความเลื่อมสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวทุกคนมีความเชื่อแต่ความเชื่อไหนถูกต้องอะ่ะคนนี้บอกบูชาไฟแล้วแหมเจริญจังเลยคนนี้บอกเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้าของวันเย็นนะลัฐที่ในอินเดียมากมายเป็นพันๆแบบแต่ผู้เจ้าบอกฝึกกายวาจาจิตตามมรรคม,มงแปดอันนี้แหละคือความเจริญของชีวิตของโลกของสังคมมันอยู่ที่ภูมิปัญญาใครเนี่ยเข้าไปเห็นความถูกต้องของสัจจะของโลกมากกว่ากัน สัจจะคือความจริงของโลกเหมือนกับว่าถ้าอาตามายกถามว่ากติกนี้มีไหมใช่ไหมนั้นถ้าโยมบอกยมจะว่ามีหรือไม่มีกติกนี้มีถ้าอามาเอาการเวลาเข้าไปจับพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีกติกนี้เหลือไหมไม่เหลือละถ้าโยมเคยเห็นกติกนี้พังยมก็บอกว่ากติกนี้ไม่มี คำพูดโยมอาจจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันมันยังมีแต่คำพูดว่ามีก็จะถูกถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคตเมื่อเอาการเวลาเข้าไปจับเพราะฉะนั้นสัจจะว่ามีกับไม่มีผู้เจ้าจึงบอกเป็นสุดตรงของความเห็นมันไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความจริงแล้วความจริงจะต้องบอกว่ายังไงก็คือกติกนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นนะเนี่ยเอาเรื่องง่ายๆอย่างเนี้ยมุมมอง,มอ,งอย่างเนี้ย นี่เป็นมุมมองทางธรรมชาติที่ผู้เจ้าเนี่ยมองแบบมองแบบขาดอ่าเพราะนั้นคําพูดของผู้เจ้าเนี่ยพระองค์จิงเรียกว่ามันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามกาลเวลาจะเป็นอีกกี่พันปีก็ตามอาการจิตมนุษย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมโยมนั่งสมาธิปุป๊บจิตจะเคลื่อนไปปั๊บเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกพอใจไม่พอใจเดี๋ยวจะกลับมาลมหายใจจิตจะวนอย่างนี้สองพันกว่าปีที่แล้วจิตมนุษย์ก็วนอย่างนี้ 2,000กว่าปีผ่านมาจิตมนุษย์ก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้หลักการทํางานของธรรมชาติจิตกับรูปนามไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามการเวลาธรรมะเนี่ยถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลานั้นหลักคําสอนต่างๆของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยืนยันว่ามันทั้งหมดเป็นอากาลิโกหมดระดับความดีต่างๆอย่างศินห้าเนี่ยพระเจ้าก็บัญญัติมาตามความจริงว่าท่านเห็นแล้วถ้าคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรม พูดโกโหกดื่มสุราเนี่ยทำมากเป็นปกติทำเป็นปกติทุกวันสม่ำเสมอต้องบอกว่าคติเป็นไปเพื่อนรกกาเนิดเดชานุเปกตวิสัยฉะนั้นเมื่อท่านมียานอย่างรู้เป็นสัพพัญญูท่านก็เห็นท่านก็บัญญัติเอาไว้บัญญตัติบัญญตัติบัญญตัติวิบากอย่างเบาของผู้ทําปาณาติบาตคืออะไรต้องบอ,อกอายุสัน้นของผู้อธินาทานคือลายโภคะเสื่อมยมขโมยเรื่อยๆเ,เนี่ยขโมยขโมย,ข,มอยของขโมยเรื่อยๆ ค่าโยมได้มาเดี๋ยวก็เสื่อมไปเสื่อมไปมีอยู่คนผู้ใหญ่บ้านแถวแถวที่ตำบลที่วัดตั้งอยู่ก็ลักษณะอย่างเนี้ปรากฏว่าเมื่อทำอัธ,รรธินาทานเรื่อยๆเนี่ยอ่าเดี๋ยวใช้ชีวิตอยู่อ่ารถชนอีกแล้วอ่าเดี๋ยวลูกไปทําตรงน้อนอ่าเดี๋ยวนี่ป่วยเดี๋ยวมันมีช่องทางให้เสียเงินไปตลอดสรุปแล้วจนเหมือนเดิมมันมีช่องทางให้ซับหมดไป ซึ่งยมไม่รู้อนาคตว่าทรัพย์จะหมดไปเพราะอะไรซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถทําได้ถ้าเราทําความสงบในระดับจตุตฌานคือฌานที่สี่ซึ่งพระเจา้าจัดอธิบายไว้หมดว่าจะทําอย่างไรและผลจะเป็นอย่างไรนะแต่ที่ปฏิหารต่างๆเนี่ยหรือการกําหนดรู้จิตคนอื่นว่าคนนี้กําลังคิดอะไรปรุงแต่งอะไรไม่ได้เป็นตัวช่วยให้พ้นจากแก่เจ็บตาย คนที่ทําอิทธิปฏิหารได้ดูจิตคนน้นคนนี้ได้ก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ดีและตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกเนเดชานหรือเปรตพิสัยครูเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญความรู้พวกนี้ยังจัดเป็นความรู้ในโลกที่ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายแต่พระศาสดามาสอนธรรมะที่หลุดจากความตายอิทธิปฏิหารไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากความตายได้เทวดาพรหมมีอิทธิปฏิหารทำไมต้องมานั่งฟังธรรมะครูพทธเจ้า ก็เพื่อว่าต้องการที่จะไม่ตายเพราะพรมเทวดาตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนารกกัมเดชานเปรยพิสัยนั้นผู้เจ้าเนี่ยแจกแจงระบบชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใช่ใหโยมเข้าไปอ้อนวอนขอโน่นขอน,อน,ขอนี่หรือบอกเปรยพิสัยมีสัตว์นรกมีไปกลัวผีไม่ใช่ให้รู้ว่าระบบชีวิตต่างๆเนี่ยเดินไปสู่ความตายทั้งสิน้นแก่เจ็บตายหมดทำยังไงจะออกจากความตายได้ มนุษย์ก็เดินไปสู่ความตายไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตายใช่ไหมและถ้าจะตายทําอย่างไรจะวางจิตอย่างไรอเจ้าบอกว่าให้เธอมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทํากาละรอคอยการตายนี้เป็นอนุสาสนีของเราสําหรับพวกเธอทั้งหลายดังนั้นถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตปั๊บเนี่ยพยายามเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้พอแล้วทําแค่นี้ตื่นเต้นมาดึงจิตอยู่กับกาย ตกใจมาดึงจิตอยู่กายเข้าไว้จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องสมัยจบเรียนจบมาเดินแถวไปรับปริญญาทุกคนก็ตื่นเต้นหมดขนาดฝึกซ้อมมาแล้วสองสามเดือนพอวันจริงก็ไม่ไวายตื่นเต้นเอ๊เราเป็นคนเดียวป่าจับมือเพื่อนข้างหูมือเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนทุกคนมือเย็นเฉียบกันหมดเลยกลัวเดินผิด ผิดทีก็ระเนระนาดเลยผิดกันทั่วไปหมดเลยนั้นทํำยังไงเราก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างเดินแถวเราก็จเจริญอาณาปานสิดึงจิตรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกสักพักมือเราอุ่นละหัวใจเต้นปกติจับมือเพื่อนมือยังเย็นอยู่เลยมันไม่มีวิธีแก้ทุกเห็นนะแต่คนที่รู้ธรรมะพุาจะมีวิธีแก้ทุกเครียดมาอารมณ์ขุนมัวฟุ้งซ่านใจหดหู แก้ได้อานาปานาสติแก้อกุศลวิตกในทุกเรื่องโยมาทํางานจิตใจขุนมัวงานก็ไม่ดีละเดี๋ยวก็ทะเลาะก,กับเพื่อนเ,อเดี๋ยวก็ทะเลาะก,กับนายทะเลาะก,กับลูกน้องมันไม่มีความสุขกับการทํางานเพราะมันไม่รู้จักทิ้งอารมณ์เนี่ยไม่รู้จักการละนันทินั้นธรรมะเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อองคอ์กรแต่เราไม่รู้จักใช้เพราะไม่ได้เข้าไปศึกษาและไม่ได้นํามาให้ควรพิจารณา นั้นพระาศาสดาเนี่ยสอนง่ายๆเลยให้ละนันทิคือละความเพลินละความเพลินเรื่อยๆโยมทะเลาะกับครอบครัวมาเช้ามาทํางานโยนทิ้งปัจจุบันนี้ทํางานก็ตั้งใจทํางานให้ดีหรือมีปัญหากับนายที่ทํางานกลับไปที่บ้านก็ไม่เอาปัญหาไปโยนที่บ้านไอ้ลูกก็ไม่รู้เมียก็ไม่รู้เอามาป่วนเพราะเราอีกใช่ไหมมานั่งทะเลาะกันในครอบครัวอีกก็เพราะไอ้เรื่องงานไม่รู้จักทิ้งอารมณ์เนี่ยนะ เก็บอารมณ์ไว้เรียกว่าจิตปูกติดกับอารมณ์ด้วยหน้าแห่งความเพลินไม่ยอมละนันทินันทิแปลว่าความเพลินพระศาสดาให้ละนันทิพระองค์บอกว่านันทิขยาลาคะคโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะคือความพอใจราคขยานันทิขโยเพราะความสิ้นแปลงความพอใจจึงมีความสิ้นแปลงความเพลิน นันที่ราคะพยาจิตตังสูงวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปงความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดีนั้นมัควิธิเนี่ยแค่ละความเพลินเนี่ยแก้กิเลสแบบหยาบๆได้ทุกเรื่องจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลยเป็นมัควิธีเดียวที่ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีอะไรเลยคอยละความเพลินไปเรื่อยๆละความเพลินละความเพลินขณะที่ละความเพลินจิตยมจะกลับมาอยู่ปัจจุบันทันทียมทางานอะไรก็คือตั้งใจทํางานปัญหาอะไรอดีตอนาคตทิ้งไปก่อนไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดตอนนี้ คนคนนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการทํางานสูงสุดณเวลานั้นใช่ไหมแค่นั้นเองเรื่องง่ายๆเรื่องจิตนี่สาคัญที่สุดถ้าทางทหารเขาจะเรียกว่าอํานาจกําลังลบที่ไม่มีตัวตนอํานาจกําลังลบที่มีตัวตนเนี่ยกาลังคนเนี่ยคนปืนอาวุธยุธโทโธปกรณ์เนี่ยแต่อำนาจกําลังลบที่ไม่มีตัวตนที่ทําให้กําลังเนี่ยมันหมดสภาพ้าไปเลยจดหมายจากทางบ้านอย่างเนี้ยขวญกําลังใจทุกเรื่อง พวกเนี้ยถูกนายดา่าหมดแรงลบเลยนะอะมันเครียดจิตใจเรื่องของจิตใจเพราะนั้นแม้แต่ในยุทธศาสตร์ในการลบเขายังต้องคำานึงตรงนี้ไอ้จดหมายจากแนวหลังนะต้องถึงเพราะนั้นกำลังคนจะมีกำลังใจไม่งั้นก็หมดแรงมีปืนแต่ไม่มีแรงหยิงคิดมากเครียดเรื่องโน้นเ,เรื่องนี้ลบก็แพ้ใจมันไม่คืบเขิม นั่นเหมือนการการทำงานทุกเรื่องเนี่ธรรมะเป็นยาที่จะช่วยได้ช่วยให้จิตใจสบายดับทุกข์ได้อะเยะพอดับทุกข์ได้ปุ๊บจิตมีความสุขโยมทำอะไรก็มีความสุขทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขพระเจ้าจะเรียกว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุดน้ำนมกับน้ำนั่นคือความสามัคคีของคนในองคอ์กรซึ่งมันหาได้ยากแต่ถ้าองคอ์กรใดมีองค์กรนั้นจะเจริญที่สุด เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสือ่อมพระเจ้าชาติศัตรูจะไปตีแคว้นวัชีส่งพรามคนหนึ่งมาถามผู้เจ้าว่าถ้าจะไปตีแคว้นวัชีจะตีแตกไหมผู้เจ้าไม่ตอบผู้เจ้าไปถามพระน,น์ว่าอานอนท์เจ้าวัชีเนี่ยยังมีวัชีธรรมเจ็ดประการอยู่ไหมพระนน์บอกว่ามีถ้าเจ้าวัชีมีวัชีธรรมเจ็ดประการไม่มีประเทศไหนตีเมืองวัชีแตกได้ตัววัชีธรรมเจ็ดประการเช่น มันประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่เขาหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นย่อมต้องมีการประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพอเห็นนะได้มีกิจแล้วให้เริ่มทําพร้อมกันเลิกทําพร้อมกันเคารพในผู้อาวุโสใครที่เขาเข้ามาก่อนเขามีวุฒิภาวะแก่กว่าให้มีความเคารพเขาไม่บัญญัติอะไรเพิ่มระเบียบบริษัทเป็นยังไงเดินตามไม่ไปขัดแยง้งไม่ไปต่อต้านอะไร นั้นกฎเจ็ดประการเนี่ยที่พระเจ้าบอกธรรมะที่เป็นไปนเพื่อความเจริญไม่เสื่อมถ้าองค์กรไหนมีองค์กรนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวกราฟขึ้นอย่างเดียวกราฟไม่มีลงนั้นใครเป็นผู้นําหน่วยใครเป็นผู้บรหิหารหน่วยลองหยิบธรรมะพระศาสดาไปใช้เอาไปจับในองค์กรรับรองว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมแน่นอนมีประเด็นอื่นไหมอ่ามีเขียนว่า ขอให้ช่วยแนะนำว่าเวลานั่งสมาธิแล้วง่วงนอนนะจะต้องปฏิบัติอย่างไรงงอัอ,นอนถ้าง่วงนอนยอมลองฝืนสักครั้งสองครั้งก่อนก็ได้จะได้รู้วิธีแก้พระโมคคัลลานะเนี่ยอคัคราสาวกเบื้องสายก่อนจะบรรลุเป็นพระหลตนก็นั่งง่วงจะหลับไม่หลับนะผู้เจ้าเห็นพระโมคคัลลานะง่วงเนี่ยหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระโมคคัลลานะถามโมคคัลลานะ ง่วงเหรอบอกง่วงพระเจ้าค่ะอไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกวิธีแก้ง่วงเช่นน้ํารูปหน้ามองดูดาวมองแสงสว่างสาธยายธรรมไปเดินจงกลมหรือว่าสุดท้ายแก้ทุกข้อแล้วไม่ได้ก็คือโมฆราณะไปนอนซะนะ,ะวิธีสุดท้ายวิธีที่แปดจะบอกแปดวิธีวันนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเราง่วงลองฝืนก่อนสักครั้งสองครั้ง ถ้ายมฝืนได้เนี่ยตั้งจิตได้อยู่กับลมหายใจจิตมันสงบขึ้นมาปั๊บเนี่ยความง่วงมันปุ๊บหายไปเลยยมจะรู้เทคนิคในการพลิกจิตพลิกมุมที่จะไม่ให้เกิดความง,ง่วงที่จะทําให้ความง่วงดับไปและถ้าโยมทําชานาญแล้วนะไอ้ความง่วงเนี่ยไร้สา,าระไปเลยง่ายมากดับง่ายมากแค่เราวางจิตให้ถูกต้องปั๊บเนี่ยเพราะความง,ง่วงก็เป็นอารมณ์นหนึ่งซึ่งมีการเกิดขึ้นและการดับไปเป็นธรรมดา ยมลองดูนะขับรถไปเนี่ยง่วงๆนะถ้ารถไปชนนะปึ้งเนี่ยตาสว่างเลยความง่วงหายไปไหนอามาก่อนายกนบัวเคยขับรถไปเส้นนครนายกเสร็จแล้วก็หลับหลับปุ๊บตื่นขึ้นมาอุ้ยไปขับอยู่เลนขวาอืมแหมดีไม่มีรถสวนเอาใหม่หากกลับมาเปิดวิทยุสดังเลยนะพยายามจะไม่ให้ง่วงถนนก็ไม่ได้เรียบนะกูกะกุงกัางกุงกัาหลบอีกรอบหนึ่ง ลงสายซัดต้นไม้เลยต้นไม้สองต้นแหวกกลางปังตาสว่างเลยไม่รู้ความม่วหายไปไหนสดชื่นเลยสวยแล้วนะ,ะเนี่ยความง่วงม,มันเกิดดับไปโยมนั้นถ้าโยมพลิกจิตเป็นเนี่ยปุ๊บเนี่ยความง่วจะหายไปเลยนะมีแต่ความสดชื่นนั้นถึงบอกว่าลองฝืนสักครั้งสองครั้งก่อนหาเทคนิคเอ๊ะสู้กับมันยังไงนะคือเจอปัญหาแล้วอย่าถอยไงไม่ใช่เจอปัญหาแล้วถอยเลย ยอมแพ้มันตั้งแต่ยกแรกมันต้องลองสู้ก่อนฝืนก่อนได้อลองใช้เทคนิคดูส